สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Avatar World ซึ่งตอนนี้เกม Avatar World ก็จะ
ไปได้
มีร้านใหม่แล้วนะ แล้วมันก็จะเป็นร้านสปาเกตตี้และแอบ spoil ว่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่เหมือนเอาไว้เก็บของ
ออกมาสิ
สัมภาระนะครับ
ดินยัง
แล้วเราก็จะไปในร้านสปาเกตตี้กันเลย
เรื่องใจมั้ย ยังหลังใหม่อยู่หรอก เรื่องมีคนมาเยอะ
ว้าว ร้านใหญ่มากๆเลยทุกคน แล้วเรามาถามพี่คนนี้เกี่ยวกับความลับดีกว่า
เดียว
เฮ้ยมึงจะไปหวานใครไม่รู้ ไม่มีใช่มั้ง
พี่ครับไม่ทราบว่าจะมีความลับตรงไหนบ้างแล้วช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ อ๋อได้เลย ตรงเนี้ยจะเป็นที่
เที่ยวเลยหรอกเที่ยวเลย
ไว้วางรูปแต่รูปมันหายไป
ออกมาเรือไปทางไหนเที่ยว
ฉัน เกือบลืมบอกในร้านมันมีอีก2รูปนะ ลองไปหาดู
โอ้
ครับ
ที่ตรงนั้นทำไม
ตรงนี้มีอะไรนะ โอเคเจอรูปแล้วดูเหมือนน่าจะเป็นเทปนะทุกคน
เนี่ยมันไม่มีหนูว่าพักนู้นนะ ออกตรงนี้ข้างเดียวอะ มันต้องหา ลูกหนังลูก
ตรงนี้ก็มีอีกรูปนึง
สายอะไรมาเทนู้น
น่าจะเป็นเชฟเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องหรอกไม่มางี้หรอก ที่ก็กองไว้ตรงนั้นก็ได้กองไว้เทไว้ขึ้นบานหรือไงก็ไม่รู้นะสายอะไรยออะไรก็จึ๊บจึ๊บ
เอามาแขวนเลย ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ฉันจะบอกให้นะว่า
เนี่ยไอ้จานนี้นี่มันแหลมเคยเห็นรถอะ
หมวกนี้ไม่ใช่หมวกของพวกเรานะ อันนี้จะเป็นหมวกเบบี เราก็ไปสามารถใส่ได้
เลยว่า ถึงก็น้ำมันออกนะ วันห้าแล้วมันไม่เห็นรถอะ มีตรงนี้ดิ
พี่ครับแล้วมีความลับอีกไหมอ่ะ
เนาะ
อ๋อ มีสิ
มันหนักกันนั่นนี่
ลองไปหาดู
ขึ้นก็สูงก็ร้อน
ยังไงได้ก็คือ
จะไปหาดูตรงไหนได้นะ
ขึ้นก็สูงก็เรามันติดนั่นน่ะอยู่นี่
แถวนี้มีหรือเปล่า
เลยว่าบอกสายมาเทไว้ทำไม
เฮ้ยอันนี้รูปอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงมาดินเนอร์กันนะ เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่า อ๋อ ที่เกี่ยวกับ
รอดีก่อน
คุณตากับคุณยายที่อยู่หน้าร้านนะจ๊ะ
ก็บอกแล้วว่ามันยัง เขียนเด้อมัน
ลองไปถามพี่เขาดูนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรา แต่ที่เราหาตัวจะเจอ คนมันต้องมี
คุณตาคุณยายที่อยู่หน้าร้าน
มันโม่ มันยังไม่เอาไม้ออกเลย
อ๋อ สองคนนี้จ้ะ
ลบเข้ามาไหนดิ
สองคนนี้เลยในรูป
ไม้ นะเข้าได้แล้วมันยังไม่เอาป้ายออกก็
พาเขาไปเลย
ตรงนี้เลยมันมาเอาป้ายออกตรงนี้เลย มาพวกขยับตรงนี้
น่าจะเป็นตรงนี้แหละ น่าจะดูจากรูปภาพมันก็จะเป็น
บอกแล้วมันจะต้องตัดไว้มันยังไม่เสร็จยังไม่เห็นเด้อ
อย่างนี้
ตรงนี้เราเล็กเราอะไรขวางไว้ไม่มี
ตัวนี้แหละมันจะมา
เดี๋ยวคิดแล้วว่ามันต้องวางป้ายนี่นะ ในตรงนั้นก็ลบกันได้แล้วเนาะ
แล้วก็ให้คุณตานั่ง
เก่งยังจะไม่ลบอีกเนี่ย
จิ๊บ
ไม่ลบเจ้ายังไง
ดูเหมือนว่าจะขาดของไปเยอะมากเลยแหละ งั้นเราก็จากรูปภาพน่าจะไม่ใช่ของพวกนี้นั้นเราก็เอาออกไปก่อน ดูเหมือนว่าจะมีเทียนไขด้วยนะ
ต้องขึ้นระบินไปลงดอนเมือง
เทียนไขกับส้อม
แล้วก็ จอดแท็กซี่ไปหาหมอมันใจ
และเราจะไปหาจากไหนได้
ไปขึ้นระบินไหนก็
หนู
ตาย
ให้ลองไปหาในบ้านหลังที่มีหลังคาสีเหลืองดูสิ
นั่นมันเดิน หาผู้เชี่ยวชาญถามขึ้นระบินอีก
มันจะมีเป็นส้อมแล้วก็ช้อนแล้วก็
รถแท็กซี่มันจะรู้หมอแล้วก็ต้องรู้แห่งหมออีกโอ้
เทียนไขอ่ะลองไปหาดู มาถึงแล้ว คุณช่วยผมหาเทียนไขกับส้อมอะไรพวกนี้หน่อยอ๋อได้จ้า ส้อมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่
เนี่ยไอ้พวกลากอ้อยมันเห็นไหมเนี่ย
แล้วเทียนไขล่ะครับ
ไม่ใช่รถน้อยดันเด้อแม่มึงเป็นมันดันไหวเด้อรถคันน้อยๆยังว่ามันอยู่ไหนกันเด้อ
ก่อนที่จะไปเอาเทียนไขเอาของมาใส่ก่อนก็ได้นะจ๊ะ
ไอ้นี่ใจมันดันนะ ดันรถแล้วเนาะ ดัน เป็นมาปั่น อ้อยมันนะ เป็นมาปั่นอ้อยมัน
เทียนไขก็น่าจะอยู่ในห้องนอนเนี่ยออนได้ละ
ตัวนั้นลำ ไปทันแกเลยว่าเราดูอีก
เอาไปให้เขาดีกว่า
มันพอที่ไหน
นี่จ้าเทียนไขมีอะไรก็มาได้เสมอเลยนะจ๊ะ
ตัวใหญ่เลยเหมือนกันเลยเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เป็นไรหรอกน้อย
หั วไปหมดเลยนะ
สักจะแย่แล้วอะ
เอ๊ะ หมดทีแล้วไง
งั้นเราก็กลับไปที่ร้านเกี๊ยวซ่ากันเลย
แย่แต่ก็ยังดีเรา ตามยังเห็นนะ
มา ไป ตามไปด้วย
แน่นอนนะ
มา
อยู่ไกลๆนะไม่มีแน่นะ
หนีก็ใจ
อยากจะไปไหนจะเราคืนจะได้ไหนหรอ
ดูจากภาพแล้วก็น่าจะมีอาหารสองเทียนอะไรพวกนี้แหละ
ป่ามันจะมัวลงมัวลงปี
งั้นเราก็
ทดปีกันมัวแล้วปีแล้วเหรอ
นี่จะหนู หนูจ๊ะ
ก็มัวลง
หนู
จะไปนอนวัด
ป้าขอสั่งอาหารหน่อยจ้ะ
วัดไปไหนก็ว่า ก็ปล่อยเลยเหรอ
ก็ไปไป
จากรูปภาพก็น่าจะเป็นเมนูนี้
ก็ไปแต่เขาก็ปล่อยไปแล้วอะ หนักปล่อยเลย
ร้อย นั่นจะต้องไป
แล้วก็ สปาเกตตี้นั่นแหละ
แล้วก็มันต่อเลยไป ไปนั่นแหละ
ปล่อยเลยมันรักษาไม่นั่นไม่อะไรก็เลยไม่ได้สนใจเลยยัย
เอาเทียนไขมาวาง
จะดูตา ตายใจมาล้อมต่อก็จบอีกแล้ว
วางส้อมและช้อน
ตายตายตายตามควาย
ส้อม
หลอกใจก็น้อย
ซ่อม
มันก็ยังไม่ลอกเรายังไม่หันลอกอ่ะ
อ๋อขอโทษนะโจ พอดีว่ามือลุงนั่นนะ
ลอกบ่อยแก่ได้ตาเป็น
โอเคจากนั้นก็เป็นช้อน
เอาไว้
แล้วในรูปก็จะมีค็อกเทล 2 อัน
ไม่ทันอะไรล็อกแต่เรา
โอ้ยนี่มันแต่60แล้วนะมันอย่างเดียวนะ
ไหว ไป60 4 ปี 5 ปี
ลูกค้าสั่งค็อกเทลนี่นา
60ตอนนั้นมันจะหลอกได้อ่ะ60กว่าแล้ว
มาแล้วค่ะ
ต้องยังนั่นเองขับ
บัว ตามเราแม่
น่าจะน้ำผลไม้รวมเพิ่มวิตามินเลยแหละ
ใครเรื่อง
กินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ไม่กินแล้วอ่ะ
อันนี้ค่ะน้ำผลไม้นะคะ
แต่กินเหลืองกันเนี่ย
ทานให้อร่อยนะคะ
เอาหารนะใครไปจับของเขานะจับต้องเอาด้วย เย็ด
ก้อยอะ
เลยว่าอะไรมีรถก่อนนะ
นี
จะถามเขาว่าเท่าไหร่
่
เขาพูดเท่านั้นก็ต้องเอา
ที่ทุกคนค่ะเกิด ทุกคนเราก็จะสามารถย้อนวัยคุณลุงกับคุณยายคนนี้ได้เลยนะ
ขายของหาอะไรกันแล้ว
ใครเห็นแล้วก็สามารถเอาไปทำตามได้เลย แล้วจะเข้าสู่หัวข้อต่อไปก็คือไขความลับคริสต์มาสก็จะมี เป็น รถรางเลื่อนแล้วก็ปั้นตุ๊กตาหิมะ นั้นทุกคนเราก็ไปกันเลยนะ อย่างแรกให้ทุกคนมาที่ร้านค้าแล้วก็กดเป็นแพ็คนี้เลยเป็นแพ็ค snowman
จักรยานถนนประมาณนี้วะ ถ้า เขาต้องไม่ผมอะไรข้างเป็น
หรือว่า แพ็ครับคริสต์มาส กดมาเลย 1 แพ็ค
นั่นแหละถนนมันต้องทำจองกับอีบอล ทำเป็นสีเลนทำเป็นสีเลนเนี่ย ไม่แน่นะเนาะใช่ ต้องทำเป็นสีเลน
นี่เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้เลย
ทำใจกว้างจน ก็ถนนน้อยมันจะเป็นสีเลน มันไม่เอื้อกับสีเลนหมดเลยไม่รู้ได้เรื่องใจสับบาง
จากนั้นเอาแพ็คอันเป็นอันนี้เนาะ เราก็ห่อของขวัญไปเลย จะห่ออะไรก็ได้นะ เราจะห่อเป็นต้นคริสต์มาสไปละกัน งั้นเราขอแต่งตัวให้เข้าธีมหน่อยละกันเป็นซานต้า
เรียกว่า บ้านมันบอกว่านะที่ขายเตี๋ยวเตี๋ยวอะไรนะ
เข้าธีมสุดๆ
มันมีคนแก่มั้ง
จากนั้นเราก็ไปที่ร้านขายหมวก จากนี้แล้วก็ให้กดแอนิเมชันที่1ของของขวัญ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้มา
ที่เหมือนบอกที่ว่า
เราก็จะใส่ไปเลย
โอ้บ้านม่วงว่าหรอ
ตรงนี้ขอเสริมรายละเอียดไว้ว่าทุกคนสามารถไปปั้นที่ไหนก็ได้นะ ที่มีพื้นเป็นหิมะแต่เราขอจะไปปั้นที่บ้านหลังสีเหลือง สามารถปั้นได้ทุกที่เลยนะ
ก็เป็นลูกแล้ว
ที่มีพื้นเป็นหิมะแบบเนี้ย
ลูกมันก็ไม่ดีเลย
แล้วก็ทำการปั้นอันนี้ออกมา ไอตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก รอต่อไป
ที่เรียน ปันเยี่ยมเลยเนาะ
ปั้นเลย เชิบเชิบเชิบ
แล้วก็ไปไหนมันไกลไม่ได้แล้วมั้ง จำมีแต่หลานโตใหญ่งี้แล้วเนี่ย
เรื่อง
หลานโตใหญ่งี้แล้ว
งานโตแล้ว ลูก ผมเขียนร้านหน่อย
ปั้นต่อไป ปั้นนี้ ลูกนี้ไม่เกี่ยว บ้านต่อไปเลยเชิบเชิบเชิบ ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็ขอให้รอต่อไป หรือว่าจะกดข้ามเลยก็ได้นะ นี่เราก็จะได้เป็นทรงอย่างนี้ แล้วเราก็เอาของขวัญที่เราได้มาจากร้านหมวก มันก็จะเป็นหมวกอันนี้เนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะได้
ปาดเลย
snowman
อะไรแต่ไม่รู้
มี อเมชั่นด้วยนี่ จะเป็นถอดหมวก จะเป็นโบกมือ อะไรก็ได้ ต่อไปเราก็จะไปทำภารกิจหารถเลื่อนกันเนี่ย ภารกิจหารถเลื่อนจะต้องไปหาเอลฟ์ทั้งมีทั้งหมด
แต่ แต่กันเป็นไม่ได้
5 ตัวที่กระจายออกไป สถานที่แรกก็จะเป็นโรงเรียน
เจ้าไม่ครับยายคนนั้นเลย
ในห้องเรียนชั้นหนึ่ง ตรงหัวกะโหลก
ปุ๊กอะ
ตรงนี้ก็จะมีเอลฟ์แฝงอยู่ จะเป็น
นี่
เอลฟ์ คุณครู ขอบอกเลยว่าตรงนี้เอายากมากเนื่องจากมันติดกับผนัง
มันเหนียวออกไปก็นี่ ป่านี่ใครไม่เกะไม่รอไปเลยนี่
แกะไปปิดอะไรมาน่ะ ไปไม่ดู
ยังนี่มักเก็บไว้
งั้นเราก็ขอตัดไปเลยแล้วกัน
วัดเยี่ยมเลยเนาะ
สถานที่ต่อไปที่เราก็จะไปก็คือร้านเบเกอรี่
มันต้องฝังขอไว้
ก็จะนอนตรงนี้ไง
ตรงนี้เลยก็จะเป็นตรงที่มีขนมเนาะ ก็จะเจอกับ เจ้าตัวที่กำลังกินขนมอยู่
มันเหมือนนี่บี
สถานที่ต่อไปแดนคลับ
มันเหมือนนี่บีอะเนาะ
ตรงป้ายที่สเปรย์ก็จะเจอกับ เอลฟ์กำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ สถานที่ต่อไปเป็นร้านผึ้งเกือบลืมถ่ายให้คนดูนะ มันจะเป็นร้านขาย เหมือนห้างเหมือนโลตัสอะที่มันจะเป็นรูปผึ้ง อันนี้เราก็จะได้เป็นผู้เฒ่า มาแล้ว
หลังมันจะตกสิ
แล้วจากนั้นก็ไปที่โรงเรียนต่อ ก็จะเป็นสนาม
ผ้าเล่มตรึ
วันนี้ก็ลืมถ่ายแก้ว นี่ก็จะอยู่ด้านหลังเลย
ยาคนนี้ นี่ยาตรงนี้นี่ยังเหลือลูก
เสร็จแล้วก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้น 2
วัดยา วัด อะไรเล็บคุยกันเอา ลูกอะไรไปใส่กันละ
ก็เดินเดินมานะทุกคน เดินมาที่ผู้ชายคนเนี้ย ที่จะเป็นผู้ชายที่อยู่ตรงพิญญาต้าที่เป็นรูปหมีผมสีฟ้าตรงนี้ แล้วก็จะทำการขอของเขาเลย แล้วเราก็จะได้เป็นอันนี้
ก็เอาไปก็เสร็จ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเอลที่เราได้มาใส่เลย ก็จะใส่ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นของขวัญมาแล้ว เราจะเอาไปแกะที่บ้านนะ
มันจะไปด้วย สามคนเนี่ย
เราก็จะไปแกะที่บ้านหลังสี เหลืองแล้วกัน นี่ก็จะได้เป็นอันนี้ลืมถ่ายตอนเปิด แต่ก็ สวยมาก แล้ววันนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ มันน่าจะมีอะไรลงคลิปทุกวันจันทร์วันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ ขอบคุณมาก Happy New Year ครับ สวัสดี